ยังไม่ต้องดูตู้แป๊บหนึ่งดูรถพี่เขาก่อนนะครับนี่โหพี่เขา แต่งหน้ามานะครับโฉมหน้าพี่เขาอย่างหล่อเลยนะดูดูข้างๆเหมือนจะสองเมตรสิบนะแต่ใบนี้ที่จริงอะสูงสองเมตรนะครับต่อหลอกสองเมตรสิบนะครับหัวซิ่งแหลมปี๊ดนะนี่มาดูใบนี้เป็นท้ายกระดกด้วยนะท้ายซิ่งทรงเว้าไม่พอกระดกด้วยนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูว่ากระดกแบบไหน นี่เรือยอชต์ทรานสปอร์ตนะพี่เขารับสมัครรถวิ่งงานคางชนคางนะครับลาซาด้าเงินสดนะครับติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับนี่ครับ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับส่งงานวันนี้นะนี่ ดูยังไม่ต้องดูตู้แป๊บหนึ่งดูรถพี่เขาก่อนนะครับนี่โหพี่เขา แต่งหน้ามานะครับโฉมหน้าพี่เขาอย่างหล่อเลยนะดูดูใกล้ๆนะครับจัดใส่ตู้นะครับนี่ครับสูงสองเมตรนะใบนี้สูงสองเมตรนะครับผมนี่ ดูข้างๆเหมือนจะสองเมตรสิบนะแต่ใบนี้ที่จริงอะสูงสองเมตรนะครับต่อหลอกสองเมตรสิบนะครับหัวซิ่งแหลมปี๊ดนะนี่มาดูใบนี้จัดไปเลยนะครับหนึ่งนิ้วสอดนะครับนี่ครับจัดให้พี่เขาคมคมกริบแบบนี้เลยนะครับนี่ครับหนึ่งนิ้วสอดแบบกระดิกไม่ได้เลยนะ <laughs> สุดนะครับใบนี้นะครับรถพี่เขาก็สุดมาอยู่แล้วอ่ะดู จัดให้เลยครับงานตึงๆนะนี่มาดูด้านท้ายกันบ้างว่าพี่เขาจัด option แบบไหนบ้างนะครับนี่นะครับมาดูท้ายกันบ้างนะครับพี่เขาจัดเป็นท้ายซิ่งทรงเว้าหน้านี้ท้ายซิ่งทรงเว้าช่างหนุ่มนะครับแบบนี้นะครับนี่ครับไม่เคยพลาดนะลูกค้าเจ้าไหนมาก็ตามนะครับพร้อมไฟพี่เขาจัดไฟโอ้โหนี่ครับไฟข้างละแปดดวงนะครับจัดไฟซิ่งซิ่งหล่อๆนะครับใบนี้เป็นท้ายกระดกด้วยนะท้ายซิ่งทรงเว้าไม่พอกระดกด้วยนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูว่ากระดกแบบไหน นี่นะครับผมจัดให้พี่เขาไปหล่อๆนะภายในก็จัดไม้อัดให้แบบนี้เต็มๆแบบนี้จุๆแบบนี้ทุกคันนะครับนี่ครับไม้อัดภายในนะนี่ครับจัดให้แบบนี้เลยทุกคันนะครับผมนี่ครับนี่นะครับพี่เขามาจากไหนรู้ป่ะนี่นะครับเรือยอชต์ทรานสปอร์ตนะพี่เขารับสมัครรถวิ่งงานคางชนคางนะครับลาซาด้าเงินสดนะครับติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับนี่ครับ search ดูได้เลยนะครับ R B Y T นะครับนี่ครับเรือยอชต์ทรานสปอร์ตนะพี่เขาหาคนอยู่นะครับหาคนไปวิ่งงานร่วมอยู่นะครับนี่ครับ งานลาซาด้าเงินสดนะนี่ฝากพี่เขาหน่อยนะครับเรือยอชต์ทรานสปอร์ตนะครับผมนี่ ทีมงานพี่เขาเนี่ยครับนี่สุดนะเฮ้ฝากงานได้นะครับผมชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนขอแค่บอกนะครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับหล่อๆคมกริบแบบนี้เลยนะครับนี่ครับสุดนะใบนี้สุดนะนี่จัดให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับฝากกดติดตาม TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะมีสาระดีๆให้พี่ๆได้รับชมแน่นอนนะครับผมฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ สุดสุดสุด รถพี่เขาสุดอยู่แล้วดู <laughs> สุดนะ นี่ครับหล่อๆเท่ๆนี่จัดให้พี่เข้าไปนะครับ โทษนะใบนี้นะ นี่